ครับ
ประมาณ4 เมตร
ไม่สี่ก็ห้า
เนี่ยประมาณ4หรือ5
ครับ
อืมแจ๋วเลยปู
เมื่อกี้เรามาไปดูมา
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเก่ง มันใช้ตัดโฟมเอา
ครับ
แล้วก็ป้ายเลยใช้ป้ายขี้ผึ้งเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็ถอด
ใช่เสร็จแล้วก็ถอด
ถอดแล้วก็เดี๋ยวก็เท ทีละท่อนทีละท่อน
ใช่ใช่
เขามาสร้างให้ใช่ไหม
ครับ
ทำพระรุ่นไหนเนี่ย
ฮะ
ทำพระรุ่นไหน
ผมจำไม่ได้แล้ว
เหรอ
หลาย
สวัสดีป๋า ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะหลอมนะฮะหลอมเพื่อเป็นทองเหลืองนะครับเอามารีดเป็นแผ่นแล้วก็มาปั๊มเป็นพระรูปหล่อรูปเหมือนและเป็นตะกรุดนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นยันหลวงปู่พัดนะครับปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนนะครับและนี่เป็นยันของท่านสมเด็จนะครับธงชัยแห่งวัดไตรมิตรนะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวหลอมนะครับท่านผู้ชม